ลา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 อีกรอบหนึ่งอ่ะ ลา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  อ่ะลองดิลองอ่ะย่อขาลงไปนิดนึงเออเอามือไปลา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  ลา ลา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  ลาลา ทีนี้นะคะเมื่อพี่อ่อนร้องเพลง
สอง เสมอนี่ถ้าเสมอนี่เอาใหม่นะลืมบอกไป เสมอเอาใหม่นะอ้าวพร้อมนะพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม พระเจอผีใครชนะ พระชนะกลุ่มที่เท่าไหร่ครับ
เห็นดิ จริงดิ แล้วฟ้านอนยังอ่ะ ฟ้านอนยัง เฮ้ยถามฟ้านอนยัง เนยฟ้านอนยัง ฟ้านอนหรือยัง ฮัลโหลฟ้านอนหรือยัง เฮ้ยฟ้านอนยัง เฮ้ยวางสาย ก็ขอคุยหน่อยได้ปะครับ คุยครับ คุยครับผมคุยครับ เอ้ยได้ยินแล้ว คุยคุยคุย คุย ฟ้า นะเอ้ยไอ้ฟุก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ชิงหมาเกิด เฮ้ย
คุยกับฟ้ามึงอะ
แบบนี้อะไร เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยมันคุยจริงๆอ่ะเฮ้ยเนย
ไอ้ลงลงไปเตอร์ไปเปล่าลงไปเตอร์เปล่า ไม่ใคร
ขอคุยกับเนยนั่นแหละ
ใครคุย
เออ คุยกับฟ้านี่แหละสองหูเลย ฮะ เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลยังไม่วางเว้ยยังไม่วาง ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ยังไม่วางโว้ย
ยังไม่วาง ยังไม่วางโว้ย ฮัลโหล
ยังไม่วางครับยังไม่วางยังไม่วาง
ยังไม่วางครับ เฮ้ย